พิสูจน์คำยืนยันจากผู้ใช้จริง
ทำงานหนักแก่เร็วไม่จริงเลยค่ะ เมื่อก่อนช่วงที่งานเยอะมากๆ เส้นพวกเนี้ยจะเห็นชัดมาก พอใช้ Garnier Age Lift ริ้วรอยดูจางลงจุดด่างดำแทบมองไม่เห็นเลยค่ะ
ด้วยประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้ Garnier Age Lift ผ่านการทดสอบด้วยวิธี Skin Print ในผู้หญิง 39 คนแล้วว่า ริ้วรอยดูลดเลือน 29%ใน 28 วัน
ริ้วรอยดูลดลงผิวก็ดูดีขึ้นงานหนักแค่ไหนก็มั่นใจค่ะ
Garnier Age Lift SPF 15
เพราะเราใส่ใจ
โปรโมชั่นคุ้มยิ่งกว่าคุ้มมาแล้วจ้ะ เพียงคุณซื้อ Welcome TV Mobile 2 ซิม W3313 3390920 plus วันนี้รับซิม True Move โทรฟรีทั้งปี 2,400 บาท Welcome กับ True Move ก็จัดให้วันนี้ถึง 16 กันยายนจ้ะ
ใหม่ Garnier Deo Mineral Light เพื่อผิวใต้วงแขนกระจ่างใส วัดได้
ด้วยพลังแร่ธาตุธรรมชาติ ให้ผิวสดชื่น แห้งสบายยาวนาน สารสกัดบริสุทธิ์จากมะนาว ปรับผิวให้ดูกระจ่างใส วัดได้
Garnier Deo Mineral Light
เพราะเราใส่ใจ
อาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมนี้ เกดจะพาไปเที่ยวอย่างคนอินเทรนด์ที่กรุงเทพ ในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ขอเชิญคุณเวียประกาศผล Star Contest ครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่
ผมเลือกคนนี้ครับ
มนต์เสน่ห์ผมนุ่ม แค่แชมพูไม่พอใช้ครีมบำรุงผมซันซิลทุกครั้งหลังสระเนื้อครีมเข้าเคลือบบำรุง ให้ผมนุ่มลื่นสวยตลอดเส้น วันนี้ 2 หลอดเปล่าและฟรีแชมพูซันซิล1ขวดถึง 31 ตุลาคมนี้
โอมเพียงโอโมพลัสใหม่ซอง 10 บาท ให้ปริมาณมากถึง 120 กรัม ให้ความสะอาดถึง 90%ขณะแช่ผ้า
โอ้โห หายไปกันหมดเลยนะคะเนี่ย
โอโมพลัสใหม่ซอง 10 บาท ให้ปริมาณมากถึง 120 กรัม
โปรใหม่ชูมูฟเพื่อนอยู่ไหน ก็เหมือนอยู่ด้วยกันทั้งก๊วน 24 ชั่วโมง
โทรครบ5 บาท โทรฟรีถึง5โมงเย็น
โทรครบ10 บาทโทรฟรียันเที่ยงคืน
ใกล้กันแบบนี้เพราะโทรหากันฟรียกก๊วน 24 ชั่วโมง ถึง 25 กันยายนนี้ ที่ 7-Eleven
วันจันทร์ผ้าหอมสดชื่น แต่พอดมอีกที วันพุธ ดีนะที่คุณแม่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคสูตรเข้มข้นพิเศษ หอมสดชื่นทุกวันเพราะดาวนี่แอนตี้แบคนี่เอง
ทำไมเราต้องหิวคะ ทำไมต้องใส่หมูก่อนใส่ผักอะคะ หูทำไมเร็วจัง
ไปกินกัน
ทำไม อร่อยจัง
ในพริบตาคู่ครัวรสดี
น้ำมันแพงหนี้แซงรายได้ คนตกงาน
แล้วชะตาชีวิตคุณล่ะ
โทรดอกจัน 923 ดวงสดโหนฟันธง
พลิกชะตาสู่การแก้ปัญหาชีวิต กับผมรักเลขานิเทศนำทีมโหนฟันธง
โทรดอกจัน 923 เฉพาะผู้ใช้ TSM Advance วันทูคอและสวัสดี
แอบช็อปมาละสิ หน้าคล้ำอีกละ
แป๊บเดียวเนี่ยนะ
ก็แดดทำร้ายซะผิวชั้นนอกคล้ำเสียชั้นต่อชั้น แบบเนี้ย
ใหม่ Nivea Visage White ด้วย Soy Peptide Complex ที่ช่วยฟื้นบำรุงผิวชั้นนอกชั้นต่อชั้น ให้ผิวดูกระจ่างใส ไม่กลับคล้ำเสียอีก
วันนี้ไม่ช็อปเหรอ
สวยใสจริง ไม่ทิ้งหลักฐาน Nivea Visage White เพราะความสวยงามคือความมั่นใจ
เมื่อเขามาเจอกัน ก็เป็นไฮเตอร์คัลเลอร์ใหม่สำหรับผ้าสี double พลังคราบหายดูสีสดใสได้อีก ชนิดน้ำและผงไฮเตอร์คัลเลอร์
ดอกบัวคู่
ดีจริง พี่ก็ใช้ ดอกบัวคู่
ยาสีฟันสมุนไพรไทยต้องดอกบัวคู่ พร้อมสูตร Fresh and Cool และสูตรเค็มให้เหงือกและฟันแข็งแรง
ใช้ดอกบัวคู่สิดี เชื่อหมอ
ดอกบัวคู่ ดีจริงจึงบอกต่อ
ช่อง 3 ขอเชิญชม Channel 3 Power Team Concert วันศุกร์ที่ 7 สิงหาคมนี้ ณ สนามโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม จังหวัดสุโขทัย พบโชว์พิเศษจากดาราดังช่อง 3 ศิลปินบีมกวี กายรัชชานนท์เตชินและชาชา งานนี้ชมฟรีแน่นอน
ไฟเบอร์สูง ไม่มีคอเลสเตอรอลแคลเซียม
ต้องธัญญาหาร 5 ชนิด
ของฉันก็เหมือนของพวกเธอรวมกัน อร่อยด้วย
โอวัลติน 5 Grains รวม 5 ธัญญาหารเพื่อ 5 คุณประโยชน์ในแก้วเดียว อร่อยใหม่โอวัลติน 5 Grains UHT
มี 10 บาทได้อะไรอ่ะ
ได้เปาได้ฟีโน่ฟรี
10 บาทได้เปาได้ฟีโน่ฟรี
ลุ้นได้ง่ายๆ วันนี้เปา 3 สูตร White Color Soft ขนาด 10 บาท แจกฟีโน่ 36 คัน ประกาศผลการแจกสัปดาห์ละ 3 คันนาน 3 เดือน และรางวัลอื่นรวม1,600,000 กว่าบาท แค่ส่งซองเปล่าเขียนชื่อที่อยู่ มาที่ตู้ปน 25 ปนฝศรีนครินทราวิโรธคลองเตยเหนือวัฒนากรุงเทพ 10110 หมดเขตรับชิ้นส่วน 13 ตุลาคมนี้
ต้องรีบซื้อรีบส่งทั้ง 3 สูตรแล้วล่ะ
เปาขนาด 10 บาท
ทำไมดารายอดนิยมถึงเลือกซันซิลขนาดปั๊ม เพราะผมอ้ำแห้งเสียบ่อยมากซันซิลสูตรที่ดีที่สุดของอ้ำช่วยฟื้นบำรุงผมแห้งเสียใน 10 วัน วันนี้ประหยัด 90 บาท ขนาดใหม่ 1,000 มิลลิลิตรแค่ 199 บาท
กลิ่นฉุน ออกฤทธิ์ช้า ก็ต้องรอ ไม่อยากรอ ต้อง Magic Clean Power Strong แรง แต่ไม่ฉุน ออกฤทธิ์เร็ว สะอาด ไม่ต้องรอ Magic Clean Power Strong
ฟันสวยขนาดนี้มีคนชมเยอะละสิ
เวลาแอนไปตรวจฟันเนี่ยนะเขายังถามเลยว่าใช้ยาสีฟันอะไร
เป็นความภาคภูมิใจมากเวลาไป
ดาลี่ Double Action มี 2 พลังมิ้น
ปากสะอาดแล้วก็หอม ใกล้แค่ไหนก็มั่น
ดาลี่เท่านั้นที่คุณเลือก
ไม่ได้โม้
นี่บ้านเพื่อนผม สวัสดีค่ะ วันวันปั๊มแต่ลูก คลดากบุ
เจอแบบนี้ต้องกำจัดน้ำขัง ซ่อมมุ้งพร้อมใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดแมลงอย่างถูกวิธี โครงการบ้านปลอดแมลงโดยกรมควบคุมโรคและชิวท็อกซ์
เลิกเด้งได้แล้วจ้า ลูกค้ามาเต็มร้านแล้ว
เด้งได้เด้งดี ลูกชิ้นดีต้องโกเด้ง ลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง อร่อย โกเด้ง
เมื่อการเจ็บคอทำให้คุณรู้สึกหมดสนุก อมสเตรปซิลคูลใหม่ที่มีตัวยา antiseptic ช่วยฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ บรรเทาอาการเจ็บคอ เมนทอลให้คุณรู้สึกเย็นโล่งคุณจึงสนุกกับเพื่อนๆได้นานขึ้น ลองสเตรปซิลคูลใหม่
วันจันทร์ผ้าหอมสดชื่น แต่พอดมอีกที วันพุธ ดีนะที่คุณแม่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคสูตรเข้มข้นพิเศษ หอมสดชื่นทุกวันเพราะดาวนี่แอนตี้แบคนี่เอง
ฝั่งนู้นนะแค่เจ็บขาธรรมดาธรรมดาเราเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
เราไม่ได้รังเกียจเธอนะ แต่เพื่อส่วนรวมอ่ะเธออย่ามาอยู่ใกล้พวกเราจะดีกว่า
เขาว่ากันว่า เราต้องเติมอาหารผิวเข้าไปที่อยากให้ผิวสุขภาพดีเผยออกมา แล้วถ้าเป็นความกระจ่างใสล่ะ ครั้งแรกกับ Olay Natural White ใหม่ ที่ให้คุณป้อนผิวด้วย 3 วิตามินบำรุง เพื่อผิวดูกระจ่างใสเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาติ เวลาที่เราให้สารอาหารที่ใช่สำหรับผิว ผิวก็จะดูเปล่งประกายสู่ภายนอก วันนี้กับราคาพิเศษช่วงแนะนำเพียง 199 บาท ถึง 31 สิงหาคมนี้นะคะ ใหม่ Olay Natural White
เสียวฟันอีกแล้ว แต่คงไม่เป็นไรมั้ง
อย่าประมาทนะคะแม่ มันอาจรุนแรงกว่านั้น ทันตแพทย์บอกว่าการเสียวฟันอาจเป็นสัญญาณของฟันผุและปัญหาสุขภาพเหงือก ดิฉันจึงแนะนำ Colgate Sensitive Multi Protection ช่วยลดการเสียวฟัน คราบแบคทีเรีย พร้อมปกป้องเหงือกและฟันอย่างมีประสิทธิภาพ
ดีจังที่มีผู้เชี่ยวชาญในครอบครัว
Colgate Sensitive Multi Protection ช่วยลดการเสียวฟัน พร้อมปกป้องเหงือกและฟันของคุณ
คอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
รู้ไหมกว่าผิวจะนุ่ม ยุ่งแค่ไหน ต้องทาทั้งโลชั่น และกินผักผลไม้เป็นประจำ ถึงจะได้antioxidant ที่ผิวต้องการ แต่วันนี้มีตัวช่วย ผสานวิตามินจากโลชั่นกับ double antioxidant ใน Nivea Total Milk Repair ใหม่ ตรงเข้าฟื้นบำรุงผิวแห้งเสียทันที ให้นุ่ม ชุ่มชื่น ใหม่จากนีเวีย ผิวนุ่มจริง ขวดเดียวอยู่ เพราะความสวยงามคือความรู้สึกดี
ผมเสียต้องบำรุงล้ำลึก ใหม่ Pantene Nourish Shine แชมพูสูตรโปรวีเพิ่มขึ้น 2 เท่า ตรงเข้าบำรุงล้ำลึก ช่วยให้ผมดูสุขภาพดีเปล่งประกายได้จากภายนอก Pantene
จัดการหน้ามันน่ะเหรอ นี่เลย แป้งแข็ง Clear Smooth SPF 18 เนียนใสเป็นธรรมชาติ และใหม่ แป้งผสมรองพื้น Clear Smooth Extra SPF 20 เนียนสวยเรียบสนิทจาก Maybelline New York จัดการกับความมันได้เนิ่นนาน แป้ง Maybelline Clear Smooth
Baby it's Maybelline.